สวัสดีครับ ถ้าเกิดว่าเราจะถอดน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นี่มันจะแน่นอยู่นะครับ บางทีเราใช้บล็อกนะครับใช้บล็อกยิงแล้วมันก็ไม่ออกนะครับใช้บล็อกยิงก็ไม่ออก บล็อกลมก็ยิงไม่ออกนะครับเราก็จะใช้วิธีการขันนะครับ ใช้ด้ามยาวๆนะครับต่อไว้เดี๋ยวเราจะขันให้เพื่อนๆดูนะครับ อันดับแรกเราต้องจะใช้ บล็อก เสียบไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะ กดล้อลงไปนะครับ กดล้อลงไปให้ค้ำกับพื้นไว้นะครับแล้วเราก็กำเบรกนะครับกำเบรกหลังไว้นะครับ เพื่อล็อกไม่ให้ล้อมันหมุนนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้เท้าเหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบตรงนี้ลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดคนเดียวไม่อยู่เราก็จะหาเพื่อนอีกคนหนึ่งมาช่วยกด กดตรงเบาะนี้ไว้นะครับแล้วเราก็จะทำการ เหยียบให้มันลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดไว้นะครับกดอย่างนี้ไว้นะครับแล้วเราก็กำเบรกไว้นะครับ แล้วก็เหยียบ อันนี้คือหลุดแล้วนะครับผมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาตอนที่เราเอาเข้านะครับตอนที่เราเข้าเราก็จะขันแน่นนะครับ วิธีเอาเข้าแล้วขันให้แน่นเราก็จะใช้ ใช้มือหมุนได้อยู่นะครับเราจะใช้มือหมุนเอาอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราเอาเข้านะครับเราจะใช้มือหมุนเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เสียบไว้อย่างนี้นะครับ เสียบไว้แล้วก็ค้ำพื้นไปแล้วก็หมุน โยกลงไปอย่างนี้นะครับ โยกให้แรงนะครับโยกแรงปุ๊บมันก็จะแน่นของมันเองนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ อถอด น็อตล้อตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปใช้ได้นะครับวิธีการนี้นะครับ วิธีการที่เราจะถอดออกแล้วก็ถอด ประกอบเข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะขันน็อตเข้านะครับ ขันน็อตขันน็อตแกนล้อเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราใส่ไว้รวมๆนะครับเราจะขันเข้าไปนะครับ อันนี้ค้ำไว้นะครับแล้วเราก็โยกตรงนี้นะครับ โอเคแค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับเพื่อนๆแน่นกว่าเราใช้บล็อกไฟฟ้าอีกนะครับ บล็อกถ้าเราใช้บล็อกไฟฟ้าบางทีมัน ขันสุดแล้วแต่มันยังไม่ค่อยแน่นนะครับมันอาจจะหลุดได้นะครับถ้าเราย้ำแบบนี้มันจะไม่หลุดนะครับเพื่อนๆนะครับ แบบนี้มันจะแน่นอยู่นะครับ โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ